เอาสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ครั้งนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการคูณเศษส่วนและจำนวนคละนะ การคูณเศษส่วนทำได้โดยนำตัวเศษคูณตัวเศษนำตัวส่วนคูณตัวส่วนนะคะอ่ามาดูเลย อ่ามาดูเศษหนึ่งส่วนสองคูณเศษสามส่วนห้าครูบอกว่าเอาตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนใช่ไหมคะ ข้างบนเนี่ย ตัวข้างบนเขาเรียกว่าตัวเศษ ส่วนตัวข้างล่างนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าตัว ส่วน นักเรียนรู้แล้วนะคะว่าตัวเศษกับตัวส่วน คือตัวไหน เราก็มาทำกันเลย เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ การคูณเศษส่วนคือเอาตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนใช่ไหมอ่ะหนึ่งคูณสามได้สาม ส่วนด้วยสองคูณห้าเป็นสิบ อ่ะแค่นี้นะคะเสร็จแล้วอ่ะมาดูข้อถัดไป เศษหนึ่งส่วนห้าคูณเศษห้าส่วนหกแล้วก็ตัวเศษคูณตัวเศษหนึ่งคูณห้าได้ห้า ตัวส่วนคูณตัวส่วนก็คือห้าคูณหกได้ สามสิบ ถัดมานะคะ เศษสิบสามส่วนสามสิบห้าคูณเจ็ด เจ็ดเป็นจำนวนนับใช่ไหมคะจำนวนนับครูเคยบอกแล้วว่ามีส่วนเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้น การคูณเศษส่วนคือเอาเศษคูณเศษเอาสิบเอาสิบสามคูณเจ็ด อ่ะสิบสามคูณเจ็ดได้ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ดส่วนด้วยสามสิบห้าคูณหนึ่งเป็น สามสิบห้า ต่อไปเศษหนึ่งส่วนสองคูณสิบ สิบเป็นจำนวนนับมีส่วนเป็นหนึ่งแล้วก็หนึ่งคูณสิบ หนึ่งคูณสิบได้สิบ สองคูณหนึ่งเป็น สองก็จะได้เศษสิบส่วนสองนะคะ อ่าถัดมา อ่ามาลองแสดงวิธีทำกันดูบ้างนะคะว่าทำยังไงอันนี้เป็นการคูณ ของจำนวนคละนะคะเขาให้โจทย์มาว่าห้าคูณห้าเศษหนึ่งส่วนสามเราก็เขียนเลยวิธีทำ วิธีทำก่อนอื่นนะคะเราต้องทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนก็จะได้เป็น ห้าเนี่ยยังไม่ต้องทำอะไรนะเขียนไว้เหมือนเดิมคูณ ห้าเศษหนึ่งส่วนสามเนี่ยทำให้อยู่ในรูปเศษเกินใช่ไหมเราก็ได้เป็น ห้าคูณสาม บวก หนึ่ง ส่วนเหมือนเดิมคือสามนะคะ ก็จะได้เท่ากับห้ายังไม่ต้องทำอะไรเขียนไว้เหมือนเดิมห้าคูณสามคูณห้าสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกส่วน สาม จากนั้นนะคะ ก็เอาห้าเป็นจำนวนนับใช่ไหมมีส่วนเป็นอะไร เป็นหนึ่ง เราก็เอา เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนก็จะได้เท่ากับห้าคูณสิบหก ห้าคูณสิบหกได้ แปดสิบ ส่วนด้วยหนึ่งคูณสามได้สามเห็นไหมคะว่าคำตอบมันเป็น เศษเกินใช่ไหมเราต้องทำเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคละ โดยการเอาไปทำในกระดาษเศษใช่ไหมคะครูเคยบอกแล้วว่าทำยังไง สมมติว่าฝั่งนี้เป็นกระดาษเศษนะแล้วก็ เอาแปดสิบตั้ง หารด้วยสาม สามอะไรได้แปดไม่มีเอาใกล้เคียงที่ไม่เกินสามคูณสองเป็นหก หก แปดลบหกเหลือสองชักศูนย์ลงมาสามอะไรได้ยี่สิบ ไม่มีเอาใกล้เคียงที่ไม่เกินสามคูณ หกเป็น สิบแปดลบกันยี่สิบลบสิบแปดเหลือสอง อ่าเราก็ตอบ เอาข้างบนตรงนี้นะคะเป็นจำนวนนับก็ได้เท่ากับ ยี่สิบหก เศษ ตรงนี้เป็นเศษเศษสองส่วนเหมือนเดิมคือสาม เราก็ตอบ ตอบยี่สิบหก เศษสองส่วนสาม อ่ะเสร็จแล้วนะ มาดูข้อถัดมานะคะโจทย์เขาให้ว่า สามเศษสามส่วนห้าคูณสองเศษเจ็ดส่วนเก้าเป็นการคูณจำนวนคละนะคะเราต้องทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนใช่ไหมอ่ะเราก็เขียนวิธีทำเอา สามคูณห้า บวกสามส่วนเหมือนเดิมคือห้า คูณกับ สอง คูณเก้า บวกเจ็ดส่วนเหมือนเดิมคือเก้า ก็จะได้เท่ากับสามคูณห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกอีกสามเป็น สิบแปดส่วนเหมือนเดิมคือห้า คูณกับ สองคูณเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบห้าส่วนเหมือนเดิมคือเก้า นักเรียนเห็นไหมคะว่ามันอยู่ในรูปการคูณใช่ไหม ถ้าอยู่ในรูปการคูณแบบนี้เราสามารถตัดกันได้ โดยการเอาส่วนไปตัดกับเศษนะคะอ่ามาดูอันนี้ส่วนเป็นห้านักเรียนมาดูห้าคูณอะไรได้สิบแปดมีไหม ไม่มี มาดูถัดมาห้าคูณอะไรได้สิบห้ามีไหมคะ อ่ามีห้าคูณอะไรได้ยี่สิบห้า ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ต่อไปเก้า เก้าคูณอะไรได้สิบแปดมีไหม มีนะคะก็คือเก้าคูณสองเป็นสิบแปดและเก้าคูณหนึ่งเป็นเก้า เราก็จะเขียนใหม่ได้เป็น เราก็จะเขียนใหม่ได้เป็นเศษสองส่วนหนึ่งคูณเศษห้าส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนหนึ่งมันก็คือเป็นจำนวนนับนั่นเอง ก็เขียนใหม่ได้เป็นสองคูณห้า อันนี้ก็จะเท่ากับสองคูณห้าเป็นสิบอ่ะเราก็ตอบสิบนะคะอ่ะมาดูข้อถัดไป เศษยี่สิบสี่ส่วนสิบสามคูณสามเศษสองส่วนเจ็ดเป็นการคูณในรูปของจำนวนคละอยู่นะ เราต้องทำจำนวนคละให้เป็นอะไรคะ เป็นเศษเกินอ่ะเราก็เขียนวิธีทำยี่สิบสี่เศษยี่สิบสี่ส่วนสิบสามเนี่ยมันเป็นเศษเกินอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็เขียนไว้เหมือนเดิม เศษยี่สิบสี่ส่วนสิบสามคูณทำสามเศษสองส่วนเจ็ดให้อยู่ในรูปจำนวนคละก็จะได้เป็นสามคูณเจ็ดบวกสองส่วนเหมือนเดิมคือเจ็ดก็จะได้เท่ากับเศษยี่สิบสี่ส่วนสิบสามยังไม่ต้องทำอะไรเขียนไว้เหมือนเดิมก่อน คูณกับสามคูณเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกอีกสองเป็นยี่สิบสามส่วนเจ็ดเหมือนเดิมนะคะจากนั้นเจ็ดหารยี่สิบสี่ลงตัวไหม ไม่ลงนะคะเจ็ดหารได้ยี่สิบสามลงตัวไหม ไม่ลง เพราะฉะนั้นอันนี้มันตัดกันไม่ได้ใช่ไหม ถ้าตัดกันไม่ได้เราเอามันมาคูณกันเลยก็ยี่สิบสี่คูณยี่สิบสามได้เท่ากับห้าร้อยห้าสิบสองส่วนสิบสามคูณเจ็ดเป็นเก้าสิบเอ็ดมันคำตอบมันอยู่ในรูปเศษเกินใช่ไหม เราต้องทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละโดยการเอามาหารนะคะ เราก็ไปหารเพื่อที่จะได้คำตอบเป็นจำนวนคละใช่ไหมอ่ะนักเรียนลองหารดูนะอ่ะครูหารมาแล้วได้คำตอบก็คือหกเศษหกส่วนเก้าสิบเอ็ดอ่ะเราก็ตอบได้เลย ตอบหกเศษหกส่วนเก้าสิบเอ็ดนะคะ เสร็จแล้วอ่ะนักเรียนลองทำดูนะ ไม่เข้าใจตรงไหนถามครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ